คือทุกคนเคยคิดในใจไหมว่าเราเล่น Free Fire มาตั้งนานทำไมยิงหัวไม่คมสักทีบางทีก็อัดตัวบางวันดีๆหน่อยก็ยิงหัวได้แล้วเราต้องทำยังไงเราถึงจะคมเหมือนคนอื่นเขาหรือว่าคมในแบบตัวเราก็ได้เหมือนกันนะครับในคลิปนี้มีคำตอบสำหรับใครที่ยิงหัวไม่เก่งมือใหม่หรือว่ามือเก่าดูคลิปนี้เก่งแน่นอนนะครับก่อนอื่นฝากกดไลค์กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับคุณดูส่วนการตอบสนองการตั้งค่าต่างๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับคุณดูและแน่นอนว่าพี่นี่ไซส์บิดหมื่นนะครับสำหรับในคอมนะในมือถือเดี๋ยวพี่ค่อยแยกเป็นอีก EP นะครับแต่ว่าในคอมกับมือถือการวางเป้าคล้ายๆกันแต่สำหรับคอมนะครับส่วนมากจะวางตรงซ้ายมือนะครับหรือมือถือก็เหมือนกันนะมือถือก็จะวางตรงนี้หรือว่าวางข้างบนนิดนึงหรือว่าวางข้างล่างก็ได้นะครับแต่สำหรับคอมพี่ก็จะสอนลากแบบตัว J แบบนี้นะครับขึ้นไปนะแบบนี้เลย ตามนี้นะครับแต่ว่ามือถือสมมุติว่าระยะใกล้ๆนะครับก็วางตรงกลางตัวเลยแต่ว่าเราจะลากขึ้นลงนะครับแบบนี้นะ ลากขึ้นลงนะครับ แบบลากปึ๊บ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 แบบนี้นะครับบอกเลยว่าโดนหัวแน่นอนลองไปไซส์ดูนะครับสำหรับคอมนะลากเป็นตัว J แบบนี้เลยนะครับคุณดูนี่เห็นไหมมันจะโดนนะครับปั๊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 บเห็นไหมประมาณนี้เลยนะครับคุณดูบอกเลยคมจัดดูเอาโอ้โห คมเกินดูเอานี่ปืนสกาเหมือนกันนะครับคุณดูลากเหมือนกันเลยแต่ละปืนนะคุณดูอ่ะตัว J นะครับนี่ครับเห็นไหมคุณดูอ่ะจะลองลากให้ดูนะคุณดูอ่ะ โดนหัว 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 เห็นไหมโดนหัว โดนหัวนี่ เอาวืดวืดวืดอันนี้ลากผิดนะ ปึ๊บนี่โดนหัวไปอีกแล้วโดนหัวไปอีกแล้วนัดแบบนัดแรกเลยเอา เฮ้ยโมโตพูดน่ะ นี่ไงนัดแรกครับคุณดู เอาวืดคือแบบลากผิดคือวืดเลยนะนี่ครับวางเป้านะข้างๆนะ เอาวืดอีกเละ ป๊าบวางเป้าข้างๆนะครับวางเป้าข้างๆโอ้ไกลเกินว่ะ ลากผิดนิดนึง เมื่อกี้วางเป้าผิดนะนี่ครับนี่นัดแรก นี่ครับโดนหัว นี่ครับโดนหัวเห็นไหมคุณดูง่ายเกินเห็นไหมโดนหัวทุกดอกประมาณนี้เลยนะครับสำหรับการลากหัวในคอมนะได้เวลาเข้าสู่สนามรบแล้วมาทดสอบให้ทุกคนได้ดูเลยว่ามันงัดหัวได้จริงหรือเปล่าเทคนิคนี้นะครับยังไงก็ฝากเป็นกำลังจิตกำลังใจให้ผมด้วยการกดไลค์ด้วยนะเฮ้ยช่วงนี้แบบไลค์ตกมากๆเลยนะครับเสียใจ <laughs> กูจะดราม่าทำไมเนี่ยเหมือนจะมีคนหนึ่งลงกับเรางั้นไงต้องให้มันหันหน้ามาก่อนนะครับคือมันหันหลังหรือว่าเอ้ยหันหลังได้อยู่นะแต่ว่าหันหน้าเฮ้ย มีคนใกล้ๆเรา เอ้าโดนหัวโดนหัวไม่แตกงงช็อตนี้งง วับฟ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 ับเดี๋ยวซาร์เลย ปึ๊บจุบจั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 บคือไม่โดนหัวอะไรเลยฮะอันนี้ก็ผมบอกตามตรงว่าผมไม่ได้งัดหัวอะไรเลยนะเมื่อกี้เอาจริงๆนู่นกูงัดตีน <laughs> กูท้อจริงๆเลยกูงัดตีนเจริญหัวมีไม่งัดไปงัดตีนอ้าวคนข้างหน้าเรามีคนข้างหน้าเรามีมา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 งัดหัวให้ได้ครับ ปึ๊บ นี่ไง นี่ไงคนดู2 เม็ดหัวเต็มๆรอบนี้ก็คือผมงัดเรียบร้อยเหมือนได้ยินเสียงตีนใกล้ๆนะเฮ้ยมีคนบวกกัน ใกล้ๆเราใกล้ๆเราใกล้ๆเราฮะ หาก่อนหาก่อน จังหวะนี้ชวบนี่ไงเจอละ เฮ้ย อุ้ยคนเดิมหรือเปล่า เจ็บเจ็บครับเจ็บครับ ผมเจ็บครับมันหลบอยู่มันหลบอยู่เฮ้ยเราจะใจเสียเราจะใจเสียแค่นี้เองแล้วผมไม่รู้ด้วยว่ามันอยู่ตรงไหนเนี่ยเราต้องให้มันยิงก่อนนะครับนี่ไงโอ้โห ดอกนี้กูเจ็บเลยเพิ่มเลือดแป๊บ อันนี้ไงงัดหัวนี่ไง ผมบอกแล้วของจริงของจริงธรรมดาใช่ที่ไหนแล้วเทคนิคนี้ทุกคนเอาไปใช้ดูนะครับมันได้ผลจริงๆเอาจริงๆนะผมแนะนำเลยถ้าคนที่เล่นคอมหรือว่ามือถืออ่ะถ้าระยะใกล้ๆนะมือถือต้องงัดลงแล้วก็งัดขึ้นนะครับคุณดูมันถึงจะ perfect นะคุณดูเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์ด้วยนะครับตอนนี้ก็คือมาสอนทุกคนเต็มที่ให้เก่งในการเล่น Free Fire เฮ้ยรถมา พังเหอะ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 สวย โอ้โหโอ้โหเกือบล่วงเกือบล่วงเกือบล่วงเฮ้ย เฮ้ยอะไรวะ skill เหี้ยอะไรวะเนี่ย เอ้าตายซะงั้น อะไรของมันวะเฮ้ย skill เหี้ยอะไรวะเนี่ยเมื่อกี้อะไรวะผมงัดหัวเต็มๆแล้วนะเมื่อกี้เดี๋ยวมีไอ้หลังหินนะครับมันจอบผมอยู่เนี่ยกูเพิ่มเลือดก่อนแป๊บหนึ่งใจเย็นนะเฮ้ยให้กูพังงาดบ้างชุดใหม่ผมเพิ่งได้มา เฮ้ยมันโดนบวกหรือเปล่าไอ้นั่นน่ะมาโผล่มา กวาดตัวเลยเรียบร้อยจบข่าว ไม่ต้องลีลาสมน้ำหน้าไม่ออกมานักใช่ไหมอันนี้ก็คือการอัดตัวนะครับ ใครเป็นสายอัดตัวคอมเมนต์บอกพี่ด้วยไม่ต้องเขินไม่ต้องอายนะครับพี่ก็อัดตัวเหมือนกันเห็นไหมตายเหมือนกันฮะ แต่ว่าขอโทษด้วยเมื่อกี้ เบามือไปนิดหน่อยก็เลยอัดตัวโอ้โหคนนี้มันสายแคมป์หรอวะมันไม่ไปไหนเลยผมเปิดตาล่าตั้งนานแล้วอ่ะเดี๋ยวดูก่อนละกันมันอยู่ตรงไหนวะ เอา ยืนนิ่ง บอทเหรอหรือว่ามันหลุดวะเฮ้ยมันไม่หลุดนะเนี่ยนี่ไงโดนหัว เอาโดนหัวอีกแล้วเห็นไหมคุณดู สบายผมบอกแล้วว่าเทคนิคนี้ใช้ได้ผลอยู่แล้วนะครับโอ้โห การงัดหัวที่แท้ทรู ทุกคนลองเอาไปใช้ดูนะครับเผื่อจะได้เทพทูแบบผม <laughs> อันนี้เทพทูคือการเติมนะไม่ใช่การเล่นด้วยฝีมือนะมีไอ้วอลข้างบน อุ้ยงัดง่ายอุ้ย วืดวืดวืด แม่มอยู่ไกลเกินว่ะงัดทีนี่โอ้โหขึ้นบนฟ้าเลย มีคนอยู่บนบ้าน อัดตัวเลย เฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยวาย วายวายเกือบแตกเป็นไงล่ะเกือบแตกยากมากมันอยู่ข้างบนน่ะยากจัดจัด อุ้ยโอ้โห เจ็บจุดเจ็บจุดเลยมาเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ <laughs> ตั้งหลักใหม่ก่อนกูงัดหัวมึงไม่ได้เนี่ยต้องให้มันยิงก่อนนะครับ ยิงมา ยิงมาเร็ว โอ้โห เหลี่ยมดีจัด อุ้ยเชี่ยเกือบตายเม เหลี่ยมมึงเนี่ยดีดีจริงๆเหลี่ยมมึงเนี่ยเดี๋ยวมาเคลียร์ตัวใกล้ๆเราดีกว่าว่ะนี่ไงนี่ไงโอ้โห snipe หรอ เดี๋ยวดูก่อนดูก่อนแป๊บนึง โอ้โหกูเหลือจะเสื้อไม่ตาย เอ้า ตายเฉยงงใจมึงมากเลย อยู่ดีๆก็ตายกูงงกับมึงมากเลยอยู่ดีๆก็ตายอะไรวะเนี่ยคือไอ้คนเมื่อกี้มันเสียงข้างอ่ะงัดหัวยากจัดอยู่ไหนนอคนนอสรุปแล้วพวกมึงแอบกันเหรอวะไม่เห็นเลย ไม่มีวี่แววเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า เชิบเชิบเชิบโอ้โชโอ้เชิบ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  นี่ไงคุณดูนี่ไงนี่ไง ผมบอกแล้วให้มันหันหน้ามาก็พอการงัดหัวมันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วเอาจริงๆไปดูก่อนมีของอะไรบ้างไอ้หมอนี่ อยากได้ลูกปืนว่ะ เลือดก็ดีเลือดเลือดเลือดสวยเฮ้ยซิปอัพด้วย โอเคได้ละแค่นี้ตอนนี้ก็เหลือ1คนนะครับเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วตรงนู้นน่ะ โอ้ยพลาดรอบท้ายจะให้ผมเท่ก็ไม่ได้เลยเหรอวะผมประมาทเกินไปผมคิดว่ามันไม่เห็นผมไงก็เลยตั้งไอวอลไกลนิดนึงและมันงัดหัวผมได้มันก็เก่งงัดหัวอยู่นี่ว่าเอาเรื่องโอ้โห เป็นไงบ้างครับการงัดหัวทุกคนลองเอาไปใช้ดูนะครับสำหรับการเล่นมือถือและในคอมนะครับไม่ได้แตกต่างกันมากแต่ในคอมมันก็จะง่ายกว่าเฉยๆมันงัดง่ายกว่าเอาง่ายๆก็คือเล่น10นิ้วอ่ะมือถือก็คือสูงสุดก็น่าจะเป็น4นิ้วนะครับคอมมันเป็น10นิ้วคิดเอาเมาส์กดนู่นนี่นั่นครบมันเล่นง่ายกว่าอยู่แล้วนะครับโอเคถ้าใครที่ได้ประโยชน์จากคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผมเชื่อว่าทุกคนเก่งอยู่แล้วนะครับคุณดูแต่ในคลิปนี้มาสอนเฉพาะคนที่ยังไม่เก่งนะครับหรือว่าคนที่ต้องการจะรู้เทคนิคในคอมนะครับโอเคไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย